เนี่ยตัวตัวหมานตัวหมานตัวแรกตัวแรกใส่พอดีงาม <laughs> ของดีของดีโอ้หมาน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 เออสหายบัวสีเพิ่นหมานน่ะเด้อนี่ของใสงามๆตัวนี้โลป้ายเพิ่นว่าเอ้นี่คือเลยเด้เอาโยงโยงแน่บาทหนึงโยงแน่บาทหนึงเออสั่นตะวะ
มานมานมาน
โอ้ยขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดหมานเพิ่นอืมคือคือแล้วคือคือแล้วสีมันก็ครบพอหลุดในที่เนาะโอ้ใส่งามๆใส่งามๆจานบัวสีเพิ่นจัดไปอีกจัดไปอีกเจ็ดกรัม
โอ้โหชูมืออีก ชูมืออีก <laughs>
<laughs> ใส่งามๆใส่งามๆอ่าตอนแรกตัวนี้ประมาณอยู่โลเคิงอาจารย์เพิ่นอาจารย์บัวสี <laughs> จัดไปขาบแรกโลเคิงโอ้สุดยอดสุดยอดคักคักมามามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆหมาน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 โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมากับคนหมานตรงอย่างสีแล้วเว้ย
โอ
หมานหมานหมานห้มานหมานอู้ใหญ่ขนาดใหญ่ขนาด <laughs> โอ้ตัวนี้อยากล่องบางหนึ่งน้อยหนึ่งตัวนี้สิมองเจ็ดขีด
โอ้
อืมเอ้โอ
เอาแล้วเอาแล้วนี่
้หมาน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 เรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำมาแสดงมันเหรอ
อืมคนมันหมานสันติ
แจ๋ว
สวยสวยสวย